ธุดงค์ธรรมชัย อัญเชิญหลวงปู่ทองคำ ปฐมฤกษ์แห่งปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์ เริ่มขึ้นในพิธีหล่อรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ด้วยทองคำขนาด1 เท่าครึ่งขององค์จริง ในวันมาฆบูชา วันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2537 เหตุอัศจรรย์ที่นำมาซึ่งความปลื้มปีติอุบัติขึ้น โดยมีท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นประธาน 18 ปีที่ตรึงตราได้ดำเนินมาบรรจบด้วยเหตุอัศจรรย์อีกครั้ง เมื่อพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย และศิษยานุศิษย์ทั่วโลก ปรารถนาแสดงความกตัญญูบูชา และประกาศบารมีธรรมมหาปูชนียาจารย์ให้เลื่องลือไกล การเดินธุดงค์ธรรมชัย อัญเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร จากมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี วัดพระธรรมกาย ไปประดิษฐาน ณ พระมหาเจดีย์มหารัชมงคล วัดปากน้ำภาษีเจริญ จึงอุบัติขึ้น และในวาระอันเป็นมงคล พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี ได้มีความปรารถนาน้อมบูชาธรรม แด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ซึ่งมีฐานะเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่านในคราวเดียวกัน เมื่อเหตุอัศจรรย์ทั้งสองวาระมาบรรจบกัน มหาปีติเกินพรรณนาจึงปรากฏสู่มหาชน ช่วงเวลาประวัติศาสตร์เริ่มต้นขึ้น เมื่อเทวรถอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร งดงามสง่าในท่ามกลางพุทธบุตรกองพันอัญเชิญ 1,500 รูปที่รายล้อม ดังประกาศถึงความพร้อมในการอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปสู่จุดหมาย วันจันทร์ที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2555 วันแรกของการเดินธุดงค์ธรรมชัย อัญเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ จากวัดพระธรรมกาย มุ่งสู่สนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมี วันที่ศรัทธาปสาทะล้นใจ ปรากฏต่อเนื่องเนิ่นนาน นับตั้งแต่ก้าวแรกที่พุทธบุตรกองพันอัญเชิญ 1,500 รูป ได้ก้าวตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองคำ ด้วยการนำของพระเดชพระคุณพระธรรมปิฎก เจ้าคณะจังหวัดสระบุรี และพระเดชพระคุณพระราชปริยัติสุธี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ทุกอนุวินาทีมีแต่ความปลื้มปีติและภาคภูมิใจ ปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์ในการอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ จากสถานที่สืบสานวิชาธรรมกาย วัดพระธรรมกาย ไปประดิษฐาน ณ สถานที่ที่ท่านปักหลักเผยแผ่วิชาธรรมกาย วัดปากน้ำภาษีเจริญ อุบัติขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกและจักรวาล เมื่อศิษยานุศิษย์ได้ทราบถึงความอัศจรรย์ ยิ่งย้ำให้ตื้นตันจนกลั้นความรู้สึกเต็มตื้นไว้ไม่อยู่ ตลอดเส้นทางในการอัญเชิญจึงได้ยินเสียงสาธุการดังเนื่องไม่ขาดสาย ซึ่งได้ยังศรัทธาให้ผู้มีบุญทั้งหลายที่ได้ผ่านพบ เกิดความปีติยินดี และเกิดความอัศจรรย์ใจไม่ต่างกัน
วันนี้ชาวพุทธได้ปลื้มใจ จะได้เห็นภาพที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้
ร่วมโปรยกลีบกุหลาบต้อนรับพระธุดงค์เป็นพันรูปชีวิตจากนี้ไป ราบรื่นและงดงาม ภาพบุญช่วยหนุนนำชีวิตสุขสมใจ
เรียนเชิญชาวพุทธทุกท่าน ร่วมใจสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ ท่านคือผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
ท่านคือผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
ภาพที่ปรากฏให้มหาชนได้ทัศนา สร้างมหาปิติให้บังเกิดอย่างฉับพลัน ตลอดระยะทาง 17.3 กิโลเมตร ในวันแรกของการเดินธุดงค์ธรรมชัย นับตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงก้าวสุดท้ายที่สนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมี ได้มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมโปรยกลีบกุหลาบ และร่วมอุปถากต้อนรับคณะพระธุดงค์อย่างเนืองแน่น ด้วยความชื่นชมอนุโมทนาในทุกย่างก้าวของพุทธบุตรกองพันอัญเชิญ ด้วยความชื่นชมอนุโมทนาในทุกย่างก้าวของพุทธบุตรกองพันอัญเชิญที่เปี่ยมไปด้วยความตั้งใจในการแสดงความกตัญญูบูชา เพื่อประกาศบารมีธรรมมหาปูชนียาจารย์ และเพื่อสานฝันพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีให้เป็นผลสำเร็จ การแสดงความกตัญญูบูชาเพื่อประกาศบารมีธรรมมหาปูชนียาจารย์ดำเนินอย่างต่อเนื่อง เข้าสู่วันที่สองของการเดินธุดงค์ธรรมชัย อัญเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ จากสนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมี มุ่งสู่โรงเรียนสารวิทยา ในวันอังคารที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2555 เหล่าศิษยานุศิษย์ลูกหลานหลวงปู่ ต่างจดจ่อรอช่วงเวลาสำคัญให้ดำเนินมาถึงเบื้องหน้าของตน เมื่อได้พบได้เห็น ต่างปรารถนาหยุดช่วงเวลาแห่งความปลาบปลื้มใจให้คงอยู่นานเท่านาน ความงดงามสง่าของรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่เคลื่อนผ่าน สร้างความเลื่อมใสศรัทธา พร้อมนำพาความอัศจรรย์ใจมาให้ญาติโยมทั้งหลาย ตลอดเส้นทางการอัญเชิญ ได้มีประชาชนผู้ทราบข่าว และชาวบ้านผู้อยู่อาศัยในชุมชน มาร่วมสั่งสมมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่อย่างแน่นขนัด บ้างได้เดินทางมาจากต่างจังหวัดจากทุกภูมิภาคทั่วไทย บ้างก็บินตรงมาจากต่างประเทศ เพื่อมาร่วมเป็นบุคคลประวัติศาสตร์ในการเดินธุดงค์ธรรมชัย อัญเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ร่วมกัน ยิ่งได้เห็นญาติโยมทั้งหลายมาพร้อมเพรียงกันเช่นนี้ ก็ยิ่งให้อัศจรรย์ใจ และให้ประจักษ์แจ้งแก่ใจว่า บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ได้นำความรุ่งเรืองมาสู่พระพุทธศาสนาบนแผ่นดินไทย
ฉันเฝ้ารอเวลานี้มาแสนนานเพื่อได้เห็นภาพบุญอันงดง ม
พระธุดงค์พันกว่ารูปและพุทธศาสนิกชนร่วมอัญเชิญ
ฉันจะโปรยกลีบกุหลาบงาม
ตลอดระยะทาง 13.2 กิโลเมตร มุ่งสู่โรงเรียนสารวิทยา ทุกดวงใจถูกหลอมรวมให้มีความปีติสุขเป็นอารมณ์ เป็นผู้มีความเคารพนอบนบบูชาในพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง สิ่งที่ก่อให้เกิดความประทับใจ นอกจากรอยยิ้มของญาติโยม คือความสงบเสงี่ยมสง่างามของพุทธบุตรกองพันอัญเชิญ 1,500 รูป ทุกภาพที่ปรากฏจึงจูงใจผู้พบเห็นให้เกิดปสาทศรัทธา และปรารถนาเข้ามามีส่วนร่วมในการจรรโลงรักษาพระพุทธศาสนาร่วมกัน การเดินธุดงค์ธรรมชัยอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ จากโรงเรียนสารวิทยา มุ่งสู่สนามเทพหัสดินในวันที่ 3 ของการเดินธุดงค์ธรรมชัย ตรงกับวันพุธที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2555 ดำเนินอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางความเลื่อมใสศรัทธาอย่างท่วมท้นจากมหาชนทุกสารทิศ ความงดงามสง่าของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองคำบนเทวรถ สร้างความเต็มตื้นให้เกิดขึ้นในทันใด มหาปิติที่บังเกิดเกินกว่าจะหาถ้อยคำใดมาพรรณนาได้ ความสุขที่ได้สัมผัส สุขเหนือสิ่งอื่นใด และจะเป็นมหาปีติที่ตรึงตราในใจไม่มีวันจาก ความรู้สึกเช่นนี้บังเกิดขึ้นด้วยพลานุภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ผสานด้วยความตั้งใจอย่างแน่วแน่ของพุทธบุตร ผู้ก้าวย่างอย่างองอาจ สง่างาม และความเคารพนอบนบในพระรัตนตรัยของเหล่าพุทธศาสนิกชน
ถวายเป็นพุทธบูชา
ชาวพุทธได้ปลื้มใจ จะได้เห็นภาพที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้
ร่วมโปรยกลีบกุหลาบต้อนรับพระธุดงค์เป็นพันรูปชีวิตจากนี้ไป ราบรื่นและงดงาม ภาพบุญช่วยหนุนนำชีวิตสุขสมใจ
เรียนเชิญชาวพุทธทุกท่าน ร่วมใจสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ ท่านคือผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
ท่านคือผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ท่านคือผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
ความสงบเสงี่ยม สง่างามของพุทธบุตรกองพันอัญเชิญ ผู้ถือธุดงควัตร จาริกตามคำสอนพระพุทธองค์ ได้สร้างศรัทธาประสาทะให้ผู้มาร่วมโปรยกลีบกุหลาบนานาพันธุ์อย่างต่อเนื่องเนิ่นนาน ตลอดระยะทาง 16.4 กิโลเมตร จากโรงเรียนสารวิทยามุ่งสู่สนามเทพหัสดิน จึงเต็มตื้นไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุขที่ขยายครอบคลุมทุกพื้นที่ โดยมีประชาชนออกมาร่วมอัญเชิญอย่างเนืองแน่นตลอดแนวถนนด้วยความเบิกบาน ปรากฏการณ์ในครั้งนี้สร้างความอัศจรรย์ใจให้แก่ผู้คนที่สัญจรไปมา รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ต่างเกิดความตื่นตัว และแปรเปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นดีใจ ที่ได้เห็นพุทธบุตรกองพันอัญเชิญ เดินธุดงค์ธรรมชัย อัญเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ เคลื่อนผ่านย่านกลางเมืองกรุงเทพมหานคร ในวาระอันเป็นมงคล พุทธบริษัทสี่ได้มาพร้อมเพรียงกันณสนามเทพหัสดิน ด้วยการนำของพระเดชพระคุณพระธรรมกิติวงศ์เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามราชวรวิหาร ที่ได้เมตตานำพาผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมประกอบพิธีกรรมสำคัญ ในพิธีจุดประทีปโคมลาน และจุดพลุถวายเป็นพุทธบูชา ฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และแสดงความกตัญญูบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ค่ำคืนแห่งความปลื้มปีติยินดี ได้สร้างประวัติศาสตร์ให้เกิดขึ้นย่านกลางเมืองกรุงเทพมหานคร เมื่อประทีปโคมลานนับหมื่น สว่างไสวทั่วสนามเทพหัสดิน และพลุอันตรการตาได้ถูกจุดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อฉลองชัยถวายเป็นพุทธบูชา ล่วงเข้าสู่วันที่ 4 ในการเดินธุดงค์ธรรมชัย อัญเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ คืออีกวันประวัติศาสตร์ที่เหล่าศิษยานุศิษย์จะประทับไว้ในความทรงจำ ในวันพฤหัสบดีที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2555 บนระยะทาง 5.5 กิโลเมตร พุทธบุตรกองพันอัญเชิญ 1,500 รูป ได้เดินธุดงค์ธรรมชัย ผ่านย่านกลางเมืองกรุงเทพมหานคร จากสนามเทพหัสดิน มุ่งสู่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ตลอดเส้นทาง ประชาชนได้แห่แหนมาร่วมอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ และร่วมโปรยกลีบกุหลาบต้อนรับคณะพระธุดงค์อย่างแน่นขนัด ปรากฏการณ์ที่ผ่านพบ สร้างศรัทธาปสาทะล้นใจ น้อมนำให้ผู้มีศรัทธาอยู่ก่อนแล้ว ทับทวีศรัทธา แม้แต่นักท่องเที่ยวที่ไม่เคยพบ ก็สบโอกาสมาปฏิบัติบูชาพร้อมกัน แสดงให้ประจักษ์ว่า ศาสนาไม่มีการแบ่งแยกภาษาหรือเผ่าพันธุ์ ทุกคนสามารถมาสั่งสมความดีร่วมกันได้ เพื่อสร้างสุขจากภายในอันจะขยายเป็นสันติภาพที่แท้จริง ภาพการมารวมพลังของผู้คนหลากเชื้อชาติต่างภาษาในครั้งนี้ ได้สะกดตาตรึงใจผู้พบเห็นให้บังเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัย และเป็นการจุดประกายให้คนไทยหันมาตระหนักถึงหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ ในการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง เมื่อก้าวสู่วันฉลองชัย พุทธศาสนิกชนทั่วสารทิศได้เดินทางมาร่วมอัญเชิญและร่วมโปรยกลีบกุหลาบต้อนรับคณะพระธุดงค์อย่างเนืองแน่น ในวันสุดท้ายวันศุกร์ที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2555 ตลอดระยะทาง 6.6 กิโลเมตร ที่เทวรถอัญเชิญพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองคำเคลื่อนนำพุทธบุตรกองพันอัญเชิญ 1,500 รูป คือความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจริงในยุคปัจจุบัน ประชาชนผู้ร่วมอัญเชิญคือประจักษ์พยานความรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา ด้วยปรากฏการณ์เช่นนี้ไม่เคยปรากฏมาก่อน เนื่องจากไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีพระภิกษุสามเณร 1,500 รูป ก้าวเดินธุดงค์ธรรมชัย ด้วยลักษณะการก้าวย่างอย่างสงบ สำรวม พร้อมบำเพ็ญสมณธรรมไปตลอดเส้นทาง ผ่านย่านชุมชนกรุงเทพมหานคร สิ่งนี้จึงถือเป็นสิ่งอัศจรรย์ น้อมนำจิตใจผู้พบเห็นให้เกิดกุศลศรัทธา และเป็นการพลิกฟื้นนำพาศีลธรรมกลับคืนมาสู่สังคมเมือง ช่วงเวลาแห่งการฉลองชัยดำเนินมาถึง เมื่อเทวรถอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ เคลื่อนเข้าสู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ และกองพันอัญเชิญ ได้จาริกสู่จุดหมาย ด้วยการนำของพระเดชพระคุณ พระภาวนาวิริยคุณ หลวงพ่อทัตตชีโว ท่ามกลางพระอาทิตย์ทรงกลด เหล่าศิษยานุศิษย์ลูกหลานหลวงปู่ ผู้มาประชุมรวมกันที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้ร่วมเป็นประจักษ์พยานในการอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ขึ้นสถิตประดิษฐานภายในพระมหาเจดีย์มหารัชมงคล ด้วยการนำของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ที่ได้เมตตามาเป็นประธานนำพาศิษยานุศิษย์ลูกหลานหลวงปู่ ร่วมประกอบพิธีกรรมสำคัญในช่วงเวลาอันเป็นมงคล ตลอดระยะเวลา 5 วัน บนระยะทาง 59 กิโลเมตร พุทธบุตรกองพันอัญเชิญ 1,500 รูป ได้ก้าวเดินธุดงค์ธรรมชัย อัญเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ ด้วยความมุ่งมั่น เพียรสานฝันพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโยให้สมประสงค์ และความตั้งใจในครั้งนี้ได้สัมฤทธิ์ผลอย่างอัศจรรย์ ในการแสดงความกตัญญูบูชาเพื่อประกาศบารมีธรรมมหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ด้วยความเคารพนอบนบบูชา และเพื่อบูชาธรรมต่อพระอุปัชฌาย์ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ได้สำเร็จสมความมุ่งมั่นตั้งใจ ความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่บังเกิดขึ้นด้วยบารมีธรรมของพระผู้ปราบมาร ผู้ค้นคว้าค้นพบเห็นประจักษ์ในพระธรรมกาย การที่ศิษยานุศิษย์ได้ร่วมหล่อรูปเหมือนทองคำแทนองค์ท่าน จึงเป็นการประกาศบารมีธรรมให้เลื่องลือไกล พร้อมเผยแผ่วิชาธรรมกาย ให้เป็นที่ประจักษ์ทั่วสังฆมณฑล จนถึงนานาอารยประเทศ ทุกเหตุอัศจรรย์ที่ปรากฏ จะเป็นตำนานเล่าขานสู่อนุชนคนรุ่นหลัง ถึงความกตัญญูบูชาธรรมของเหล่าศิษยานุศิษย์ ผู้เคารพนอบนบในพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร และน้อมปฏิบัติบูชาด้วยความเทิดทูน